เต็มปากนะครับ เต็มปากนะ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆน้าๆน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกับเหนือเมฆ ฟิชชิ่ง Channel เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ผมมีชุดสายหน้ามานำเสนอเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นชุดสายหน้านะฮะที่น้าเวฟนะฮะเขาใช้ในการแข่งขันนะ อาทิตย์ที่แล้วนะครับที่บ่อตกปลาต้อน้ำเงี้ยวนะครับ ที่ผมได้ทำลงใน ช่องนะครับ EP ที่ 104 นะครับ104 นะ น้าเวฟเขาใช้ชุดสายหน้าแบบ กินดิบนะฮะตั้ง5ตก5นะฮะชิ่งยาว ชิ่งยาวตะกั่ววิ่งนะครับ เป็นชุดสายหน้าแบบนี้นะที่น้าเวฟเขาใช้ วันนี้เราจะมาเจาะกันนะครับว่ามีวิธีการขึ้นสายหน้าอย่างไร แล้วอาการที่เราจะวัดปลาเนี่ยจะวัด ในอาการแบบไหนนะครับ เดี๋ยวมารับชมด้วยกันนะครับผม ครับผมก่อนอื่นเราจะมาแนะนำวิธีการขึ้นชุดสายหน้าก่อนนะครับ ในแบบฉบับที่น้าเวฟเขาใช้แข่งนะครับ ก็วันนี้ผมใช้คันระยะ 27 นะ เพราะว่าการถ่ายทำนะครับมันจะได้ซูมตัวทุ่นได้เห็นชัดนะครับ แต่วันที่แข่งเนี่ยน้าเวฟเขาใช้คันระยะ 54 นะครับ ก็วิธีการขึ้นสายหน้านะครับ ก็สายจากปลายคันนะครับ ชุดตัวทุ่นด้านบนนะ ก็จะมี stop line 2ตัวนะครับ ที่เสียบทุ่นตัวทุ่นนะครับ แล้วก็ stop line ตัวล่างนะครับ ตัวทุ่นนี่ก็จะเป็นทุ่นตก balance ไม้ตายทั่วไปนะครับ ขนาดตัวทุ่นก็ 8 มิล 5 เซนนะครับ9ข้อสีนะครับ เป็นหางกลวงนะครับ ครับผมส่วนชุดตะกั่วนะครับ ก็จะเป็นตะกั่วพันท่อนะ เป็นตะกั่ววิ่งนะครับ ก็มี stop line ตัวบนไว้ 1 ตัวนะ ให้มันห่างจากตัวลูกหมุนประมาณ 5 เซนนะครับ ที่วันนั้นนะเวฟเขาใช้ก็คือให้ตะกั่วมันวิ่งประมาณ 5 เซนนะครับ แล้วก็มี ลูกหมุนตัวเล็ก 1 ตัวนะฮะ การตั้งแบบนี้นะฮะเราจะยังไม่ใส่ตัว ตะขอนะฮะชุดสายหน้าชิ่งหน้าเรายังไม่ใส่นะ ประมาณนี้นะครับ ขั้นแรกนะฮะขั้นตอนแรกก็ชุดสายหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ ทำไมต้องเป็นตะกั่ววิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ตะกั่ววิ่งเนี่ยข้อดีของมันนะฮะก็เวลาปลามันตอกเนี่ยมันจะไปเฉพาะสายนะครับ ตัวตะกั่วมันจะอยู่ที่เดิม คล้ายๆกับเราตกไร้สารเลยนะครับ เพราะว่าตะกั่วมันวิ่งอยู่นะครับ เวลาปลามันกินค่อนข้างระแวงเนี่ยน้ำหนักตะกั่วมันหายไป มันก็เหมือนการตกแบบไร้สารนะครับ ปลามันตอกปุ๊บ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 ตะกั่วอยู่ที่เดิมครับ แล้วก็วุบอย่างเงี้ยฮะ ลดการระแวงของปลาได้ค่อนข้างดีนะครับ ถ้าเป็นตะกั่ววิ่ง ประมาณนี้นะครับ ครับผมขั้นตอนต่อไปนะฮะก็จะเป็นขั้นตอนการตั้งทุ่นนะครับ จะมีวิธีการตั้งทุ่นง่าย ๆนะครับ 3 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่1นะก็จะเป็นการชั่งทุ่นกับตัวตะกั่วนะครับ โดยที่เราจะใส่ตะกั่วเข้าไปตรง ก้านพันตะกั่วนะให้ โยนลงในน้ำนะฮะให้ตัวทุ่นโผล่ขึ้นมา5ข้อสีนะครับโดยการลูด line stopper นะฮะมาใกล้ๆกับตัวตะกั่วนะ เราจะชั่งทุ่นกับตะกั่วไว้ที่5ข้อสีนะครับโอเคนะครับ ก็โยนไปเลย ประมาณนี้นะครับชั่งทุ่นกับตะกั่วนะให้ตัวทุ่นโผล่ขึ้นมาประมาณ5ข้อสีในลักษณะแบบนี้นะครับ ครับผมขั้นตอนที่2นะขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นการหาระดับน้ำจุดตกนะโดยการที่เราจะใส่ตะกั่วชุดที่2นะครับ ใส่ให้มันเยอะๆหน่อยนะครับให้มันสามารถดึงตัวทุ่นจมได้นะครับ ใส่ไม่ต้องดีมากนะฮะตะกั่วชุดที่2นะใส่แบบพันไว้ให้พออยู่นะครับแล้วก็ลองโยนลงน้ำดูนะฮะว่าทุ่นชุดนี้ ดึงตัวทุ่นจมได้ไหมนะครับ เห็นไหมครับตัวทุ่นตัวนี้จมนะ ตะกั่วชุดที่2ทำให้ทุ่นจมเลยนะครับจมวุบลงไปเลยโอเคนะครับพอทุ่นจมได้ปั๊บ เราก็ทำการลูด line stopper ขึ้นนะครับเพื่อหาระดับน้ำจุดตกนะครับ เราจะตั้งไว้ที่ปิ่มน้ำนะครับ ให้ตัวทุ่นนะฮะโผล่ขึ้นมาประมาณปิ่มน้ำแบบนี้นะครับ ในลักษณะแบบนี้นะปิ่มน้ำเลยนะครับ โดยการโยนไปที่จุดที่เราจะตกจริงนะครับแต่ไม่โยนสุดสายนะครับ จุดที่เราจะตกจริงนะไม่โยนสุดสายนะครับ ให้ตัวทุ่นโผล่ขึ้นมาในลักษณะปิ่มน้ำนะครับให้ตัวทุ่นโผล่ขึ้นมาในลักษณะปิ่มน้ำนะ โยนลงไปเลยครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะซูมตัวทุ่นให้ดูนะครับ ประมาณนี้ไหมฮะ ให้ตัวทุ่นโผล่ขึ้นมานิดเดียวนะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะแดงๆเล็กๆนะตัวนี้ฮะ เดี๋ยวผมโยนให้ดูใหม่นะให้ตัวทุ่นมันโผล่ขึ้นมาในลักษณะปิ่มน้ำนะครับโยนไปตรงจุดที่เราจะตกจริงเลยนะครับ เห็นไหมครับ นะตัวทุ่นโผล่ขึ้นมานิดนึงฮะแดงๆนิดๆนะเห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ให้ตัวทุ่นโผล่ขึ้นมานิดเดียวนะครับประมาณลักษณะของปิ่มน้ำนะครับ ครับผมขั้นตอนที่2จบไปนะก็มาถึงขั้นตอนที่3นะครับขั้นตอนที่3ก็คือเราจะนำตะกั่วชุดที่2ออกนะครับ นำตะกั่วชุดที่2ออกให้เหลือเฉพาะตะกั่วชุดแรกนะครับ แล้วก็ทำการใส่ชิ่งหน้านะชิ่งหน้าเป็นชิ่งยาวนะผมจะให้ยาวประมาณ20เซนนะครับชิ่งยาว20เซนนะใส่ชิ่งเข้าไปนะครับ ตะขอวันนี้ใช้เบอร์ 0.8 นะ ที่ปลายตะขอก็ใส่ stop line ไว้1ตัวเพื่อกันฟันปลานิลนะครับข้อดีของมันคือเอาไว้กันฟันปลานิลแล้วก็เวลาเราใส่อาหารที่เป็นนวลนิ่มเนี่ยมันจะจับตัวตะขอได้ดีขึ้นนะครับก็แค่นี้นะฮะ3ขั้นตอนก็สามารถตกจริงได้เลยนะครับส่วนอาหารที่ผมจะใช้ในการ test วันนี้ก็จะเป็นอาหารที่น้าเวฟเขาใช้แข่งเลยนะครับก็จะเป็น 9951 Turbo นะครับของเชียงรายฟิชชิ่งนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ในซองจะแถมตัว ผงเกี่ยวชิ้นนะครับมาด้วยนะครับก็เดี๋ยววิธีผสมเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะฮะดูวิธีผสมนะครับ ผมขั้นแรกเราจะมาผสมผงเกี่ยวชิ้นกันก่อนนะครับใช้นิดเดียวนะครับเพื่อนๆไม่ต้องใช้เยอะนะ ใช้สักเศษ1/3ของซองนะครับก็ตกได้ทั้งวันนะครับตกได้ทั้งวันนะ ก็ใส่ผงเข้าไปแล้วก็ใส่น้ำใส่น้ำเยอะๆหน่อยก็ได้ครับ ค่อยๆเขย่าเขย่านะครับ นี่ฮะ วันนี้ผม ตกเล่นนะฮะก็ผสมไม่เยอะนะผสมนิดเดียวพอ ในลักษณะแบบนี้นะฮะ ถ้ามันแฉะไปก็สามารถบีบน้ำออกได้นะครับตัวนี้ นี่ฮะ ผงเกี่ยวชิ้นโอเคนะครับได้แล้วครับ ต่อไปเราจะมาผสมตัว อาหารนะครับ ตัวเป็นเหยื่อหลักนะแล้วก็เอาไว้อ่อยนะครับ ก็จะผสมเป็นตัวผงนะฮะผงนิ่มๆนะ นี้ ผสมไม่เยอะฮะตกให้เพื่อนๆได้ดูอาการตัวทุ่นนะครับ ก็วิธีการผสมก็ใส่น้ำเข้าไปนะฮะเขย่า เขย่าก่อน เขย่า เราจะไม่นวดนะครับถ้านวดมันจะเหนียวนะฮะถ้านวดแล้วมันจะเหนียวติดกันเลยนะฮะ แค่นี้นะคน มือตีอย่างเดียวเลยฮะ ตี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 นะฮะ ลองจับดูฮะถ้ายังแข็งไปก็ใส่น้ำ ค่อยๆใส่นะฮะอย่าใส่ทีละเยอะนะถ้าใส่ทีละเยอะเนี่ย มันจะกลายเป็นอาหารเหนียวทันทีนะครับ ค่อยๆตีนะฮะ ค่อยๆตีนะ ให้ตัวอาหารมันค่อยๆซึมน้ำเข้าไปนะครับ จับดูฮะ พอหมาดๆนะครับ พอหมาดๆพอจับจีบได้ฮะ ประมาณนี้นะครับแค่นี้ก็พอแล้วฮะ ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วอาหารมันจะฟูขึ้นมาเองนะครับทิ้งไว้ ประมาณนี้ก็สามารถตกจริงได้เลยนะครับ ก็เนี่ยเกี่ยวชิ้นนะครับกับตัวผงนะ ประมาณนี้นะครับ วิธีการเกี่ยวอาหารนะครับก็ใช้ตัว ใยเกี่ยวชิ้นนะฮะนิดหนึ่งนะครับ ใส่ไว้ตรงตะขอหุ้มไว้ตรงตะขอนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ใช้ตัวอาหารนะครับ ใครจะจับจีบไว้ตรงสายก็ได้นะครับหรือว่าจะจับจีบไว้ตรง ตัว ผงเกี่ยวชิ้นเลยก็ได้นะแบบนี้นะก็สามารถตกจริงได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับก็โยนไปตรงจุดที่เราตั้งระดับน้ำเลยนะครับ โยนไปเลย ตอนนี้ตัวทุ่นมันจะโผล่ขึ้นมา5ข้อสีนะครับเป็นลักษณะหน้างอนะเป็นลักษณะกินดิบตั้ง5ตก5นะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะซูมตัวทุ่นให้เพื่อนๆดูนะครับ ประมาณนี้นะโอ้ปลาเข้ากินเลยฮะ ปลาเข้ากินเลย ลักษณะของสายหน้าก็จะ เป็นลักษณะตัว J นะฮะเป็นหน้างอนะครับ โอ้โหกินเลยครับ เห็นไหม เนี่ยฮะเต็มปากครับ ลักษณะนี้ก็คือลักษณะวูบจมนะครับเพื่อนๆลักษณะวูบจมนะครับ โอ้โหปลานิลไซส์สวยๆเลยฮะ ปลานิลไซส์สวยๆเลย นี่ครับ ปลานิลนะครับเต็มปากนะ เต็มปากนะ นี่นะฮะใส่ ตัว ผงกิ่วชิ้นนะครับไว้ที่ปลายสายนะครับ จะจับจีบไว้ตรงสายอย่างนี้ก็ได้นะครับนี่ฮะจับจีบไว้ตรงสายอย่างนี้ก็ได้นะครับเพื่อการแตกตัวที่เร็วขึ้นนะครับ โยนไปเลยนะฮะ จุดที่เราตั้งระดับน้ำเลยนะครับ ตัวทุ่นก็จะโผล่ขึ้นมาประมาณ5ข้อ4โอ้ มันกินเลยครับ แบบ โอ้ตัวนี้เป็นปลากดนะครับปลากด งงเลยครับมีปลากดได้ไงครับบ่อนี้ โอ้โหครับปลากดครับ กดไซส์สวยๆเลยครับ นี่ฮะปลากดครับ ปลากดนะ ไซส์สวยๆเลย โอ้โหผิดคิวครับปลากดครับ หาทุ่นเดินนะครับในลักษณะเอียงครับนี่ฮะ นี่ฮะพาทุ่นเดินนะในลักษณะ เอียงเลยนะครับโอ้โหตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับเพื่อน นี่เป็นปลานิลนะน่าจะตัวใหญ่นะฮะโอ้โหปลานิล น่าจะไซส์เกือบโลนะฮะ นี่ฮะปลานิลนะไซส์ ใหญ่ๆนะปลานิลไซส์ใหญ่ๆนะครับ เต็มปาก ปลานิลนะนิล เต็มปากนะครับเต็มปากนะปลานิล โอ้โหปลานิลไซส์ใหญ่ครับตัวนี้ ตัวนี้นี่น่าจะเป็นโลครับ นี่ไซส์ใหญ่ครับตัวนี้ ไซส์สวยๆ ประมาณ 7-8 ขีดครับตัวนี้ ตัวนี้ไซส์ใหญ่นะมัน 7-8 ขีดนะครับเต็มปากครับ เป็นปลาดุกนะครับ เป็นปลาดุกนะ ปลาดุกไซส์ใหญ่อยู่นะครับ น่าจะเกือบโลนะฮะ โอ้โหฮะเป็นปลาดุกครับปลาดุกไซส์ใหญ่ๆเลยครับ ดึง safe เลยครับปล่อย safe เลยตัวนี้ ปลานิลครับปลานิล นี่ฮะ เต็มปากครับเต็มปากเลยนะฮะเต็มปากเลย นิลอีกแล้วครับ นิลสวยๆ นิลไซส์สวยๆครับ ติดนิดเดียว นี่ฮะเต็มปากเหมือนเดิมครับ ครับผมเดี๋ยวมาสรุปอาการตัวทุ่นกันนะครับ ก็อาการตัวทุ่นที่ผมได้ test ในวันนี้นะฮะจะมี 2 อาการหลักๆนะครับในการที่วัดแล้ว มีตัวนะครับเราตั้งไว้ที่ 5 ข้อสีนะฮะอาการที่ 1 ก็จะตอกวูบจมเนี่ยฮะมันจะค่อยๆวูบจมนะฮะเนื่องจากชุดสายหน้าเนี่ยค่อนข้างยาวนะการกินก็จะกินแบบเนียนๆนะครับเนียนๆค่อยๆวูบจม อย่างนี้วัดมีตัวชัวร์ 100% นะครับ อีกอาการหนึ่งก็คือการ เดินซ้ายเดินขวานะฮะตอกยกนิดนึงแล้วก็เดินซ้ายเดินขวาอย่างนี้วัด มีตัวชัวร์นะครับ ส่วนอาการยกเหยื่อเนี่ยเท่าที่ผมตกเนี่ยจะ ไม่ค่อยมีนะครับ จะไม่เห็นเลยจะเห็นยกแค่จึก2ข้ออย่างนี้แล้วก็เดินซ้ายเดินขวาหรือว่าวูบจมไปเลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าชิ่งหน้ามันค่อนข้างยาวนะครับ ชิ่งหน้ามันยาวนะฮะทำให้อาการยกเหยื่อเนี่ยไม่ค่อยเห็นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาการเดินกับอาการจมนะครับ ส่วนชุดสายหน้านะเวลาตกถึงพื้นมันจะเป็นลักษณะตัว J แบบยาวๆแบบนี้นะครับ ตัวตะกั่วจะยกจากพื้นประมาณ 5 ข้อสีนะครับ ก็ประมาณ 5 เซนนะครับ ประมาณ 5 เซนนะฮะยกจากพื้นนะสายจะเป็นหน้างอแบบนี้นะฮะ ลักษณะตัว J นะครับ ส่วนวิธีการขึ้นสายหน้าก็ผมก็ได้บอกข้างต้นแล้วนะฮะก็คือขั้นตอนที่ 1 ก็คือชั่งทุ่นกับตะกั่วนะชั่งทุ่นกับตะกั่วให้ลอยขึ้นมา 5 ข้อสีนะครับ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือใส่ชุดตะกั่วเพิ่มนะฮะชุดที่ 2 ให้เป็นตะกั่วหนักนะแล้วดูว่ามันดึงตัวทุ่นจมไหมถ้าดึงตัวทุ่นจมก็หาระดับน้ำโดยการลูด stopper ขึ้นนะครับ เราจะตั้งไว้ที่ปิ่มน้ำนะครับ ขั้นตอนที่ 3 ก็คือนำชุดตะกั่วชุดที่ 2 ออก แล้วให้เหลือชุดตะกั่วชุดแรกนะครับ แล้วก็ใส่ชิ่งหน้าประมาณ 20 เซนนะครับ ก็แค่นี้ก็สามารถตกจริงได้เลยนะครับ ก็ คลิปนี้นะฮะก็หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับกับนักตกปลาหน้าใหม่ๆ ไม่มากก็น้อยก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะฮะลองไป test ลองไปตกเองนะครับ กีฬาตกปลาก็คือกีฬาชนิดหนึ่งนะครับ ถ้าไม่ซ้อมก็ไม่เก่งนะครับ ก็ ค่อยๆเรียนรู้เอานะครับ เพราะว่าการตกปลาเนี่ยมัน ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ชุดสายหน้าเนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ยังไงก็ ถ้าอยากรู้ในชุดสายหน้าแบบไหนก็เข้าไปดูในช่องได้นะครับ ในช่องก็มี ชุดสายหน้าให้เพื่อนๆได้รับชมมากมายนะครับ ก็ฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพื่อนๆนะฮะสามารถคอมเมนต์เกี่ยวกับปัญหาในการตกปลานะของเพื่อนๆเข้ามาในช่องผมได้นะครับ ผมตอบทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ชุดสายหน้าแบบไหนถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจเนี่ยเดี๋ยวถ้าผมมีเวลาว่างนะฮะผมจะ มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ